เพื่อความปลอดภัย ในทรัพย์สินที่จะได้รับความเสียหาย เทศบาลนครนครราชสีมาจึงขอประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งลำตะคองนะครับ ได้รับทราบว่า ปริมาณน้ำกิน กลับไปที่อยู่หลังรถ ยกด่วนก่อนที่รถผมจะจมน้ำ ให้ว่องเลยให้ว่องเลย ครับ เดี๋ยวไปครับ รอ ในขณะนี้นะครับ เอามีอะไร บอกไม่ไป ปากซอยป่ะครับ โดดหลังรถเลยครับ มีใครจะไปปากซอยอีกไหมครับขึ้นหลังรถได้เลยนะครับ นะครับให้ท่านได้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงเลยนะครับ เนื่องจากว่าในขณะนี้ปริมาณน้ำมีแนวโน้มยังคงเพิ่มสูงขึ้น เรื่อยๆนะครับดังนั้น